มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การศึกษา ส่งเสริมวิชาการ และวิชาชีพชั้นสูง ทำการสอน การวิจัย ให้บริการวิชาการแก่สังคม ปรับปรุง ถ่ายทอด และพัฒนาเทคโนโลยี ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ผลิตครู และส่งเสริมวิทยาฐานะครู จากบทบาทหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว ผนวกกับนโยบายของภาครัฐ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จึงทำการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรทุกสาขาวิชา ให้เป็นไปตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ โดยผ่านการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัย และการรับทราบหลักสูตรจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ปัจจุบันมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จัดการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในหลักสูตรที่หลากหลายสาขาวิชาชีพ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของท้องถิ่น รวม 5 คณะ ได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ และคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะครุศาสตร์ จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต จำนวน 13 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคมศึกษา วิทยาศาสตร์ทั่วไป เคมี ชีววิทยา ฟิสิกส์ คอมพิวเตอร์ศึกษา คณิตศาสตร์ พละศึกษา การประถมศึกษา และสาขาวิชาศิลปศึกษา แขนงทัศนศิลป์ ดนตรี และนาฏศิลป์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต จำนวน 13 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาเคมี ฟิสิกส์ ชีววิทยา คณิตศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ เกษตรศาสตร์ อาหารและโภชนาการ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม สาธารณสุขศาสตร์ สัตวศาสตร์ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต จำนวน 5 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษธุรกิจ ดนตรี สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ และมีหลักสูตรใหม่ สาขาวิชาภาษาจีนและอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และสาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตจำนวน 2 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาทัศนศิลป์และดิจิทัลอาร์ต หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิติศาสตร์ ระดับปริญญาโท หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาสังคม และสาขาวิชาอังกฤษศึกษา ระดับปริญญาเอก หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาสังคม และสาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค คณะวิทยาการจัดการ จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต จำนวน 6 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี การจัดการ การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ และสาขาวิชาการเงิน หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ แขนงวิชาเศรษฐศาสตร์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีโยธา หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการ และสาขาวิชาวิศวกรรมการผลิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ จากบทบาทหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว ผนวกกับนโยบายกระจายโอกาสทางการศึกษาให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น อันถือเป็นการพัฒนากำลังคนให้มีความรู้ มีทักษะ และความสามารถในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จึงขยายการดำเนินการจัดการศึกษา ไปยังจังหวัดข้างเคียงตามเขตพื้นที่รับผิดชอบ ได้แก่ ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดการศึกษานอกที่ตั้ง และทุกหลักสูตร มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เพื่อเป็นการสร้างทางเลือกทางการศึกษาที่หลากหลาย ทั้งในระบบ นอกระบบ รวมถึงการศึกษาตามอัธยาศัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น เปิดการเรียนการสอนภาคปกติ เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ภาคพิเศษ เรียนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยได้จัดหาสิ่งสนับสนุนทางการศึกษา และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อรองรับนักศึกษา ทั้งอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดหาทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อให้นักศึกษาค้นคว้าข้อมูล เอกสาร ตำรา และงานวิจัย ภายในศูนย์วิทยาบริการ และห้องสมุดประจำคณะ มีศูนย์วิทยาศาสตร์ ซึ่งให้บริการห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เฉพาะทาง จัดให้มีศูนย์คอมพิวเตอร์และศูนย์ภาษา เพื่อจัดการเรียนการสอน การสืบค้น และการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อการสนับสนุนทางการศึกษา และบริการนักศึกษาให้มีความทันสมัย ทันเวลา ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มหาวิทยาลัยจึงจัดบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่สามารถใช้งานได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในมหาวิทยาลัย ด้านการบริการนักศึกษา มหาวิทยาลัยได้จัดสรรทุนการศึกษา บริการอันเกี่ยวกับกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ผูกพันกับรายได้ในอนาคต ทุนทำงาน ทุนนักศึกษาพิการ และการสนับสนุนทุนการศึกษาจากมูลนิธิต่างๆ นอกจากนี้ นักศึกษายังสามารถกู้ยืมกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาในมหาวิทยาลัย มีการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะนักศึกษาด้านต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ และภาษาต่างประเทศ มีการให้ทุนนักศึกษาฝึกประสบการณ์ต่างประเทศ ด้านสวัสดิการนักศึกษา มหาวิทยาลัยจัดให้มีศูนย์กีฬา ห้องฟิตเนส ลานออกกำลังกาย สนามบาสเกตบอล สนามเทนนิส สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาเพื่อสุขภาพ กิจกรรมอาสาพัฒนา และกิจกรรมวิชาการ ตลอดจนมีบริการประกันอุบัติเหตุ และการรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่นักศึกษาทุกคน นอกจากนี้ได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ เช่น ที่ทำการไปรษณีย์ ธนาคาร ตู้ ATM ร้านถ่ายเอกสาร ร้านอาหาร และจัดสวัสดิการหอพักให้แก่นักศึกษาที่สนใจ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้ตระหนักถึงปรัชญา วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่จะเชื่อมโยงภูมิปัญญาท้องถิ่น และศาสตร์สากล เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยที่พัฒนาท้องถิ่นอย่างสมบูรณ์แบบ จึงได้สร้างความร่วมมือกับนานาชาติ โดยเฉพาะประเทศในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งจะเป็นประชาคมอาเซียนในอนาคต จากเครือข่ายและพันธมิตรทางด้านวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้ทำโครงการความร่วมมือทางด้านวิชาการ กับมหาวิทยาลัยยู่หลินนอร์มอล ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษา ให้ทุนการศึกษาเพื่อศึกษาในระดับปริญญาตรี ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดสัมพันธภาพอันดีงาม จวบจนปัจจุบันและตลอดไป จากโครงการความร่วมมือดังกล่าว ทำให้มหาวิทยาลัยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา จึงจัดให้มีโครงการพัฒนานักศึกษาสู่สากล มีการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และส่งนักศึกษาไปศึกษาทางด้านวิชาการ ด้านภาษาและวัฒนธรรม ยังต่างประเทศ อันได้แก่ ประเทศจีน ประเทศมาเลเซีย และประเทศเวียดนาม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ยังมุ่งมั่นพัฒนากระบวนการเรียนรู้ โดยให้นักศึกษาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร การอบรมจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาวิชาชีพ การฝึกงานในสถานประกอบการ รวมถึงการอบรมทั้งในและต่างประเทศ ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มีคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของหน่วยงาน ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาชุมชน ท้องถิ่น และพัฒนาประเทศ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล